สวัสดีและสวัสดีนะฮะ อืม สวัสดีและสวัสดี สวัสดีและสวัสดีนะ ทุกท่าน เอาที่เดิมครับเอาที่เดิมครับซาว เซตไปแล้วนะฮะเซตไปแล้วซ้อม ซ้อมสองรอบแล้วเที่ยวนี้น่าจะอยู่ตัวนะ น่าจะพร้อมออกศึกออกงานออกอะไรได้นะฮะ อ่ะ กอดอายมันขิวเหล่าเดินทางมาถึงแล้วนะครับผม กอดอายมันขิวเหล่าครับผม วาจา วันนี้เขาจะอัดครั้งแรกในชีวิต บนรถแห่ฮะ เช็ควัน เดี๋ยวเศร้าเล่แหละ อัดหินเข้ามาเพราะว่าซื้อที่ไม่แหละมันถมที่ว่าท่านแน่นครับ ที่ยังไม่ทันแน่นที่ยังไม่ทันแน่น ทุกคนก็มาพร้อมแล้วครับผม ทุกคนมาพร้อมนะครับผมอยู่กลางป่าอย่าง มันเล่ๆเนี่ยมาอยู่นอกบ้าน มาเห็ดหัวเห็ดห้าวไว้แล้วเป็นสำนักงานนิตยาสุจาชารีสวัสดีครับ อ่า มาทุกคนพร้อมนะฮะ บนเวที อ่า เอียมีบ่ล่ะ เซ็นเอาเอียมายัง เซ็น เซ็นเอาเอียมายัง เออให้นักร้องใส่เอียนะนักดนตรีกับเอียครบมา เดี๋ยวยังสิเทปูนเดี๋ยวเนี่ย เดี๋ยวยังสิเทพื้นนะครับทุกคนครับผมมา หลังจากคีย์บอร์ดเอาไปจำมา แล้วกีตาร์ก็ไปไถ่มาเรียบร้อยเบียดเบิด ไถ่มาเรียบร้อยนะฮะ ก็พร้อมที่จะออกงานครับผม ไมค์ลอยก็ไปจำไว้ นะตอนนี้เอามาแล้วเรียบร้อย คุณออมพร้อมยังครับ กล้องเกิ้งก็ไปจำมาก็เอามาทั้งหมดนะ
จะไปซื้ออันนั้นไหมเนี่ย
นี่อะไร
ซื้อเหล้าซื้ออะไรมาอยู่
มีอยู่แล้วครับผม จะกู้ครับผม ไปไหน เดี๋ยวฝ่ายซื้อเดี๋ยวผมจัดการให้ ถวยจะปูพนเด้อครับใช่ ซ้อมสองเทือแล้วฝนตกทุกเมื่อ
เอาอย่าง
ฝนตกทุกวันฮะ
ครบแล้ว
เข้าไม่ได้แล้วครับผม เอาอย่างไรครับ ไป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  คือว่าเลื่อมสมองหัน
เรื่องเผื่อมีอะไรตกหล่น
อืม มีอะไรตกหล่นรอ รอดูน้องเนยแล้วก็อาหยงครับผมเอาตามมานะครับหกสิบท่าน ในห้างตลกดี ตลกอะไรล่ะจ๊ะ ในห้างก็ ต้องเริ่มชีวิตใหม่นะฮะ ไม่รู้ว่าจะเป็นข่าวจริงหรือข่าวปล่อยนะฮะว่าเดือนตุลาจะได้เล่นนะฮะ เราก็เลยซ้อมไว้ก่อนนะฮะนักร้องสาวมาจำผม อืม เด้อครับอาจารย์นักร้องสาวเอามาจำผมนะครับห่วยอีหลีบ่ ได้ให้การ มาครับผม รถนักร้องเรามาครบหมดแล้วรณชัย มา จอดเต็มเมดรถนักร้องอันนี้ขนาดนักร้องรถแห่นะครับ แต่ละคนมารถส่วนตัวรถฟอร์จูเนอร์หมดเลยนะทุกคนนะน้องเนยนะเตรียมตัวนะ นีน่าก็อยากมา มันจืดนะฮะตอนนี้ดีว่ายังฝนยังไม่ตกนะฮะ เสียไปใส่ก่อนเนย
อันนี้ยาวกว่าดิ
เสียเส้นมาครับผม ดีจากพี่ชาย เอฟ ซี ในห้าง เตรียมนะฮะเตรียมเตรียมฮะทัศนียภาพ ที่นาผมนะฮะ ท่ามกลางสวนป่า สวนยางพารา ติดภูทางโน้นครับทางโน้นเป็นภูเขาฮะ บนภูเขาครับผม ไม่มีใครมาวุ่นมาวายครับผม
อย่าน้ำอ่ะ
สวนยางพารา ครับผมมาได้เลยครับผม ขอนแก่นครับ ในห้างอารมณ์ดีมาก ลูกเกดออร่าออย สามหนุ่มตะวันแสงตะวันซาว อ้าว ปอกเด้งเฮ็ดหยังปอกเด้ง ใกล้แล้วจังปอกเด้ง เก้าสิบท่านสวัสดีและสวัสดีฮะเดี๋ยวสักครู่เป็นการซ้อมครั้งที่สาม ตอนนี้เราใช้แบรนด์ อินซีแบรนด์เลยนะฮะ อินซีแบรนด์ครับผม ตอนนี้เราสร้างขึ้นมาอีกแบรนด์ใหญ่แบรนด์อีกแบรนด์หนึ่งเลยนะฮะเพื่องานนี้โดยเฉพาะ อาหยงนั่งโตดปวดอยู่ตรงนั้นนะจ๊ะ โล่งดีบ่รบกวนไผตุกติกแมน เดี๋ยวผมจะให้ ทีมงานส่งคีย์บอร์ดมาให้นะครับ Roland เอส ซี เอส สิบ สามสิบอะไรก็ไม่รู้นะ เดี๋ยวส่งมาให้เพราะว่าเอาไปจำอยู่นะครับ กีตงกีตาร์ก็ยืมกันมาครับตอนนี้ฮะคีย์บงคีย์บอร์ดยืมกันก่อนนะ เพราะว่าเอาไปจำอยู่ฮะตอนนี้ อ่า นักดนตรีเราก็พร้อมแล้วนะฮะ ซ้อมเต็มที่ นะทุกคน เปิดออกตู้พี่เอ๋นะเด้อให้เทศบาลเขาด่า แล้วว่าจังปิด อ่า ถ้าพยาบาลหรือตำรวจมาเขาก็รีลง เขาสั่งความปั่นป่วนไปก่อนตอนนี้ อ่า สั่งความปั่นป่วนไปก่อนถ้าอบตหรือพยาบาลมาด่าเขาจังเศร้า อืม เปิดมันงั้นแมงค่ายเครียดอยู่นี่ละ อย่าสักครู่นะจ๊ะทุกคน ไม่ตกครับวันนี้ไม่ตกแน่นอนครับผม อันนี้จะเป็นที่จอดรถแห่ ไหทองคำแล้วก็ใบปอรัตยา เทพื้นเทปูนเสร็จเรียบร้อยจักหน่อยครับ อันนี้มันยังเข้าไปบ่ได้เอาออกมาบ่ได้ถ้าถ้าแห้งนี่ได้อยู่ยานมันติด รถมันหนักหลายตัน แต่ลำโพงกับว่าแห้งแล้วก็เลยจอดไว้ตรงนั้นฮะ ไม่เปิด พี เอ ออกก็ได้อืม มา นี่คือป้อมยามของเรานะครับเวลามานอนเฝ้ารถ ต้องผ่านด่านนี้ก่อนนะครับ อ่า นิตยาสุจาชารี ลูกสาวเจ้านั่งอยู่โน่นตรวจปวดอยู่โน่น น้องเนยครับกับน้องแนน น้องเนยน้องแนนน้องเสียเซนนางอีพ่น โอเค เอาจริงๆจะจวด สีย้อนใส่ ออนไลน์โอเค เอาสิไปใส่กันเดี๋ยวนี้พวกนี้ เอาใครเปิดประตูรัดรถหลังหลังรถพ่อ สวัสดีครับน้องขวัญทุกคนนะครับมาเลยครับนักร้องเรา มากันหลายสายครับตอนนี้ซ้อมอย่างเดียวไม่ลาครับมาขวัญ มาครับผม เอาแน่นๆครับจากนี้ไปนะครับ น้องขวัญจากยังบ่าวนะฮะ สวัสดีครับผมมาครับผมเจ้าของผลงานเพลงควนสีลืม ควนสีหยังเกาะ
พ่นสิพ่อ
ควนสีพ่อแล้วเจ้านั่นควนสีเศร้าร้องได้แล้วอืมควนสีเอาปูเอาผัวได้แล้วนั่นสิเนาะอย่างนะฮะโอเคเข้าไปนะฮะ อาหยงอาขวัญ สวัสดีหนึ่งร้อยท่านสุจาชารี ได้ยังได้ยัง อาหยงครับอาหยงอาขวัญครับผมได้สิบแปด มา เอายังเอายังสูเอายังเอายัง เช็คป๊อกเด้งกันนะ บอกกันแล้วพ่อนี่เดี๋ยว ในกระเป๋าพ่อในกระเป๋านั่นน่ะในกระเป๋านั่นน่ะ ในกระเป๋าตัวใหญ่ๆอ่ะ อ้าวเริ่มโต๊ะแดงโต๊ะแดงหน่อยนะ บ่แม่นเจ้าทินเช็คอินได้บ่ กำลังทำเสื้ออยู่ฮะทำเสื้อเพิ่ม เสื้อรถแห่ไหทองคำสั่งเพิ่มมาแล้วนะครับ สองพัน ตัว ไม่ใช่พื้นทองนะครับทีนี้ เป็นพื้น ไหทองคำแต่ว่าจะเป็นพื้นสี ดำ ดำเขียว สุวรรณโปรโมชั่นขอยี่สิบคิว ปาดเฮียสุวรรณ เฮียสุวรรณโปรโมชั่นขอยี่สิบคิว จัดให้นะครับป๋าสุวรรณครับผม ทั้งรถแห่ใบปอรัตยาจะเสร็จภายในหนึ่งเดือนนี้จากนี้นะฮะเอกซาวชัยภูมิ แต่นี่คือรถแห่ไหทองคำใช้ระบบชอช้างมิวสิก ไม่ต้องห่วง ไม่ต้องห่วง เอาเอากล้องกล้องไปไหนครับกล้อง มืออย่าสั่นเด้อมืออย่าสั่นเด้อ เบน รับเอาผมไปล้างรถน้ำบ่ครับว้ายออกแบบเสือเลย ขอบคุณสำหรับเบนบีจีดีไซน์นะครับออกแบบเสื้อไหทองคำ ออกแบบเสื้อไหทองคำนะฮะ โอ้โหคุณจะไปไหนครับเนี่ยคุณจะไปถ่ายรูปไหนครับผม เร็วเร็วเร็วครับผมทุกคนปะ เดี๋ยวได้มีเวอร์ชันสองนะครับเสื้อเราทุกอย่างเหมือนเดิมครับแต่อาจจะเปลี่ยนสีพื้นนิดนึงครับผมขอบคุณมากมายนะครับผมมาจริงๆครับเตรียมตัวเขา ซ้อมไปก่อนสักสองสามรอบเด้อ test กล้อง test กล้องกล้องมา มันอาจจะจืดนิดนึงนะครับ มันยังไม่ได้เรียบร้อยดีฮะโรงรถก็เพิ่งทำเสร็จครับยังขิวสีอยู่เลยนะฮะ จอดสองคันครับที่นี่ครับ รถแห่ใบปอ ผมคิดว่าน่าจะไม่ได้จอดนะครับมีแต่จะไปอย่างเดียวนะครับอันนี้เอาไว้ย่ำกลับมาบ้านซื้อครับ ยี่สิบคิวนะครับจองเข้ามาแล้วป๋าสุวรรณโปรโมชั่นจากภาคกลางนะครับเฮียสุวรรณฮะ ขอบคุณเฮียสุวรรณมากนะครับยี่สิบคิวล็อกวันมาได้เลยนะครับเฮีย ผมให้แต่วันเสาร์อาทิตย์ไปเลยแม่ชอช้างนะครับมาตรฐานครับ พี อ ดี โอ พี อาร์ ดี โอ จากนครสวรรค์ ที ที บี ไลฟ์โชว์สยามไลฟ์โชว์ รถแห่ไปปล่อยอีกเดือนหนึ่งครับอีกเดือนเดียวออกจากอู่เลยนะครับ เอกซาวชัยภูมิการันตี สูงครับ สี่เมตรยี่ คิดเอาความสูงสี่เมตรยี่จะเบิ่งเอาครับผม จวดครับผมจวด เสียงมาต้องห่วง เก้าอี้นั่งได้ละมา รถแห่ไปปอใกล้เสร็จนะฮะเสียสุวรรณโปรโมชั่น ภาคกลางขอยี่สิบคิว เดี๋ยวจัดให้นะครับเด้อ ตอนนี้ซ้อมอยู่แถวขอนแก่นก่อน เปิดแห้งๆ ตุลานี้ได้ออกงานครับหนึ่งตุลาเริ่ม run start นะครับตอนนี้คิวมา แน่นมากนะครับผมแน่นแล้วนะครับผม ตุลาพฤศจิกาธันวารับเปิดจองแล้วขอบอกทุกคน เอายังปอก โอ้ไม่ได้แท้มือกอง อยู่ไกลบ่เทกดิ ฮะ โอเคครับมือกองมาถึงพอดีครับผม สุดยอดมากค่ะเดี๋ยวถูกรางวัลที่หนึ่งจะจ้างโอ้ยคือเสียโดนเถอะเนาะปะเนี่ย มือกองมาถึงแล้วครับผม มือกองมาถึงแล้ว เอกชัยสมุทรสาครสวัสดีครับสมุทรสาครเป็นพื้นที่ปลอดภัยแล้วนะครับตอนนี้ก็ยินดีครับผมบ่ต้องเฝ้าครับอาจารย์ อ่ะเบนิไซผมจะขอพื้นที่ติด บี จี อยู่เอามาแม่ บี จี ดีไซน์เอามาหมองนึงเนี่ยหมดท่านในเลี้ยวได้เนี่ยยังไม่ได้ paint อันนี้แค่สติกเกอร์เฉยอันนี้ทางสติกเกอร์เฉยจะไป paint อยู่แล้วนะครับ จะไป paint อยู่แล้วตอนนี้เป็นสติกเกอร์อย่างเดียวนะนี่สติกเกอร์อย่างเดียวนะแต่จะรอ paint เหมือนกับโน่นเลยฮะเหมือนกับชอช้างแล้วก็ พี Audio นะ พี Audio บี จี เบนดีไซน์นะครับขอพื้นที่ออกแบบมาเลยเดี๋ยวจะเอาฟอนต์มาเลยนะเอาฟอนต์มาเลยอันนี้ก็ยังไม่อันนี้เป็นสติกเกอร์อย่างเดียวนะ รอ paint อย่างเดียวครับตอนนี้ ถ้ารู้ว่าจะออกงานได้เนี่ยผมจะ paint อย่างเดียว ไปอู่ใหญ่เลยนะครับ paint แป๊บเดียวครับประมาณสามวัน มันต้องคัดสีนะมันต้องคัดสีอันนี้สติกเกอร์ฉุกเฉินได้เลยครับคุณนายแดงสาลาดสวัสดีครับผม นักดนตรีบางคนมือกลองนะครับไปขาย ไปขายของช่วยเมียอยู่ที่ตลาดบ้านม่วงอยู่นะครับเพิ่งลงของเสร็จเลยมาช้านิดหนึ่ง ผมว่าขายของช่วยเมียอยู่นะครับที่ตลาดบ้านม่วงแถวสาวัตถี บ้านถมนะครับผมรู้นะ แล้วขายยังเกาะ ขายกล้วยเป็นหวีนี่บ่ ขายเบเกอรี่นะครับผม เอฟ ซี จากเดนมาร์กคุณจิม คุณจิมวิ เอฟ ซี จากเดนมาร์กถ้ากลับมาประเทศไทยจะจ้างรถแห่ไหทองคำไปจวดนะครับขอบคุณมากนะครับสำหรับคุณจิมนะฮะ คุณจิมบ่คุณจิมหรือคุณจิมนะฮะ คาดว่าวันนี้เวลาซ้อมแล้วฝนน่าจะไม่ตกนะครับ โค้งสางเขาตะเลียวครับ สวัสดีครูแอนสวัสดีครับผม เป็นการฝึก ความพร้อมก่อนนะครับ ทั้งรถแห่ทั้งคอนเสิร์ตซ้อมที่นี่ก่อนนะเพราะว่า แถวขอนแก่นจะไปช่างห้องซ้อมเขาก็จะแตกตื่นนะครับ ถ้ากรุงเทพไม่เป็นไรครับอันนี้อยู่ภูธรครับ ต้องซ้อมจากมอนิเตอร์รถแห่ไม่เปิดตู้ พี เอ ครับฟังเบาๆ เอกชัยบอกว่ามหาชัยวิ่งมาได้ไหมโอ้ยมหาชัยวิ่งได้ครับมหาชัยเอากี่เอากี่คิวครับพระเอก เสียสุวรรณโปรโมชั่นเอามาแล้วยี่สิบคิว เอามา เบียร์เบียร์เบียร์ทุกอย่างเอามาอีกลังหนึ่งวันนี้ ออฟชัย มาครับตอนนี้ซ้อมอย่างหนัก อ๋อสวัสดีครับผมสวัสดีและสวัสดีครับบอสครับผม นี่นะครับมือพิฆาต ปลาเราเมื่อวานนะครับ
เอาเอาปลา
น้องเอไม่มานะครับน้องเอว่าจะไปรำแก้บนเดี๋ยวผมจะไปบ้านน้องเอพรุ่งนี้รถแห่ใบปอขอติดน้ำหน่อยด้วยครับยินดีครับผมยินดีสิครับผมคุณหาพื้นที่มาสิก่อนที่เขาจะเพ้นน่ะตอนนี้เขายังขัดสีขัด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 รองพื้นแล้วคุณรีบเอาโลโก้มาบอกบอกเอกไปเลย เบน บอกเอกไปเลยนะครับบอกเอก บอกเอกซาวด้วยเออไปเลยนะครับผมอ่าออนซ่อนสตูดิโอสวัสดีครับผม ไปไหมนักร้องเขา ไปไหมลูกไป วันนี้เป็นการรวม อาหยงยุ่งเหยิงครับผมอาหยงยุ่งเหยิง มาแล้วครับซุปตาขาเลาะรถคันนี้เป็นรถลำไยนะครับกันก่อนนะฮะ เป็นรถป้ายแดงครั้งแรกคันแรกที่ ลำไยไปหาเงินมา ทั่วไทย จนมีสื่อมีเสียงจนลำด้วย นะครับก็ มาครับผมอันนี้รถอาหยงครับอาหยงมาแล้วนะครับอาหยงยุ่งเหยิง มาแล้วไปทีมงาน ซ้อมนินจาก่อนกอดอายมันขิวเหล่าเร็ว สองเลยครับซ้อมเลยครับกอดอายมันขิวเหล่าครับซ้อมสามทีอัดเลย คุณนายแดงสาลาด สุดยอดละ ไปย่านน้องกุงบ่ น้องกุงใส ไปบ้านน้องกุงบ่ นี่แล้วบ้านผมติดกว่าน้องกุงนี่เด้ อืม มาครับผม มาเห็ดอยู่หน้าได้เลยเนี่ยมาเห็ดนั่นเห็ดเหรียญเห็ดหัวอยู่หน้าพี่แดง มันฮอดตั้งแต่ซื้อที่หกไร่ หกไร่หกไร่หนึ่งล้าน แล้วก็มาถมฮะพอมาถมอะพี่แดงมันเละฝนตกเขาเอาดินอันนี้มาให้ เขาเอาดินอย่างนี้มามันก็เลยผมก็เอาแต่หินมาหน่อยนึงเนาะพอได้วิ่งเข้ามาทีนี้ไม่รู้มันมันยังไม่แน่น ถ้าถ้ามันไม่แน่นเนี่ยมันจะยุบถ้าปูพื้นไป นะครับก็เลยยังไม่ได้เทนะที่จริงอะต้องเทได้แล้วเนี่ยแต่มันเพิ่งเสร็จไง มันก็พายุเข้ามาเลยสามสี่วันเนี่ย ในรอบสัปดาห์นี่ก็เลยถอยไม่ได้ครับถอยมันจะติดแล้วมันหนักมากรถเนี่ย อืมมันหนัก ก็เลยต้องเทมาอย่างนี้ครับเทมาอย่างนี้ตอนแรกเทมาอย่างนี้เทมาอย่างนี้ มา เริ่มอ่อนทั่วได้ แล้วหรือครับใกล้แล้วครับตอนนี้ คนจ้างงานตอนนี้โทรมาวุ่นเลยนะครับวันนี้โปรโมต้งโปรโมเตอร์แล้วก็งานกฐินงานบวชงานแต่งนะครับงานกฐินงานบวชงานแต่งเตรียมตัวนะฮะขอบอกคิวใบปอนี่แน่นเลยฮะแล้วก็คิวของรถแห่ไหทองคำเนี่ยก็แน่นเหมือนกันยังรับสมัครไหทองคำอยู่ไหมครับยังรับสมัครไหทองคำอยู่ไหมยังรับอยู่ เบนซ์สั่งทำเสื้อให้ด่วนเลยนะครับ สองพัน ตัว จากเขาช้างมิวสิกครับผม เบนซ์บีจีใส่ในไปเสื้อด้วย เบนซ์บีจีใส่เข้าไปในเสื้อด้วยก็ได้นะ เบนซ์อะโลโก้เบนซ์อะบีจีอะ สั่งเสื้อทีเอ็ม สองพัน ตัว สวัสดีและสวัสดี สี่เมตรแปด สี่เมตรยี่สิบเซน สิบล้อไปทั่วไทยฮะ สมุทรสาครไปไหมไปครับผม อืม สมุทรสาคร ว่าไงสมุทรสาครสมุทรสาครมหาชัยไปครับ แห่ห้าชั่วโมงคิดเท่าไหร่ เดี๋ยว รถแห่ใบปอใช้ระบบ ชอเอ่อเอกซาวทั้งคันครับผมใช่ครับผมแต่งที่เอกซาวหมดเลยครับทั้งระบบ เฮียสุวรรณขอยี่สิบคิว เฮียสุวรรณสวัสดีฮะสวัสดีเฮียสุวรรณยี่สิบคิวขอบคุณมากนะเฮียสุวรรณนะ อยู่อำเภอไหน พี่ลีไป พี่สิไปหาเดือนหน้าพี่สิกลับบ้านผ่านสารคามอยู่อำเภอหนองเรือ จังหวัดขอนแก่นอะไรๆพิษพิษณุโลกมาหรือเปล่าพิษณุโลกก็ไปครับพิษณุโลกออกไปทางนี้เองเนี่ยเพชรบูรณ์เนี่ยออกนำหนาวไปเนี่ย นะครับพิษณุโลกไปครับผมแถววังทองแถวอะไรนี่ไปหมดฮะ อ่าพิษณุโลกผมอยู่แถวชุมแพนี่เอง ดูแลตัวเองด้วยนะครับให้ทองคำทุกคน กาดยาตกกาดยาตกบ่มีตกครับคุณสุวารี กาดไม่ตกครับฉีดกันคนละสามเข็มแล้ว นะฮะ กอดไอ้มันคิ้วเรา รวยๆครับคุณจิมวิ คุณจิมวิ อันนี้ไหทองคำครับสี่เมตรยี่สิบนะความสูงนะรถบัส ออฟเอาเสื้อให้น้องมันไปใส่หน่อยดิ น้ำแข็งเราทำยังไงบ้าง น้ำแข็งเราจะไปเอามาบ่ กับแก้วพลาสติก เอามานี่บ่ อ๋อ เอฟ ซี จากเทียนทะเลสวัสดีครับผม เอฟ ซี จากเทียนทะเลนะฮะ เดี๋ยวอาจารย์สิไปไทยคีย์บอร์ดให้เพราะว่าอาจารย์เอาไปจำอยู่ของอาจารย์ก็ได้ คีย์บอร์ดก็จำอยู่นะขอบอก บางคนก็กีตาร์ไปจำอยู่นะฮะ สติกเกอร์รถแห่ทองคำมีแจกหรือเปล่าครับเดี๋ยวทำสติกเกอร์ให้ทองคำอยู่แล้วครับ ทำสติกเกอร์ให้ทองคำแจกครับผมแจกครับผม พรหมพิรามพิษณุโลกเท่าไหร่ครับผม ไว้กับสุดยอดแล้วเนาะพรหมพิราม พรหมพิรามพิษณุโลกจะกิโลมาปักหมุดไหนเนี่ย เดี๋ยวผมแจ้งเพียนไปเลยนะครับแมนครับแมนแมนแจ้งเพียนไปที่เอกเลยเด้อหามุมใส่เอาข้างๆนั่น อืม โอ้ยกล้องถือดีๆด้วยครับเด้อตัวละแสนตัวนี้นั่นเลื่อนเลื่อนนั่นเบาๆมื่นลมมาได้เด้ ผมพิรามครับผม ผมพิราม ผมพิรามเนี่ยเข้าไปสักหาหมื่นหานี่ละ เนาะ ที่ความเขาเว้ยผมพิรามเนี่ย ผมพิรามนะครับ ผมจะไปให้นะครับห้าหมื่นห้านะครับผมพรหมพิรามพิษณุโลก นะฮะแถวบ้านเราก็ สามหมื่นห้าสี่หมื่น อืม สามหมื่นห้าสี่หมื่นครับมันมีหลายด้าดังนำเนี่ย บอยจังขอติ๊กเกอร์ติดท้ายรถกระบะน้ำโอเคครับ เฮติกเกอร์ด่วน
ตีเลย
ออบใช้ไปนี่กันนะ ไปกดตังค์แล้วก็ไปซื้อ อุปกรณ์ บวงสรวง อย่างต่างๆนำ จากยะลาครับคุณมินว วรรณพรจากยะลานะครับ เบตง เป็นไทยพุทธ โอ้ยนี่ออมสินนี่มันนั่งเขาอีควบหลายตัวเนาะ รัฐมนตรี นั่งรัฐมนตรีรัฐมนตรีนั่งเก้าอี้หลายตัวมาก เอาเสื้อให้ เอาเสื้ออันเบอร์ เอ็ม เบอร์ เอ็ม ให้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 ขวัญนะ ให้ขวัญให้ขวัญใส่เอาเอาให้พ่อใหญ่ติงอ่ะอืม เดี๋ยวจะเข้ามาใหม่นะครับเดี๋ยวค่อยเข้ามาใหม่นะครับผมต่อสายไอไอลิกก่อนนะครับเดี๋ยวเสียงสัญญาณมันจะไม่ดี เดี๋ยวไปต่อสายไอลิกก่อนนะจ๊ะทุกคนเดี๋ยวเข้ามาใหม่นะจ๊ะอีกสามนาทีนะ